สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่น่าสนใจ แต่ก็แอบน่ากังวล จากช่อง Pete on Retreat ที่ได้นำเสนอเรื่องราว ส่วนที่แย่ที่สุดของการใช้ชีวิตในประเทศไทย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ หรืออาจจะมองข้ามไปนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ ส่วนที่แย่ที่สุดของการใช้ชีวิตในประเทศไทย เมื่ออากาศเป็นพิษ วิดีโอเริ่มต้นด้วยการที่พีทได้กล่าวถึงสิ่งที่ผู้คนมักจะถามเขาบ่อยๆ ว่าอะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดในการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งเขาก็บอกว่าสำหรับเขาแล้ว สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือเรื่อง คุณภาพอากาศ โดยเฉพาะในช่วงฤดูเผาหรือ Burning Season ที่เกิดจากการเผาไร่อ้อย และเศษพืชไร่ของเกษตรกร ซึ่งปัญหานี้ก็ส่งผลกระทบไปทั่วประเทศไทย แต่จะรุนแรงเป็นพิเศษที่เชียงใหม่และกรุงเทพมหานคร เขาได้เล่าว่าปกติแล้วฤดูเผาจะเริ่มในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายน และจะเริ่มคลี่คลายในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ปีนี้ฤดูเผาเริ่มเร็วขึ้น เพราะเขาได้เห็นการเผาไร่อ้อยตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้ว และคุณภาพอากาศที่พัทยาก็แย่ลงตลอดทั้งอาทิตย์ พีทได้บอกว่าเขาพยายามที่จะใช้ชีวิตให้เป็นปกติ แต่ด้วยคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ ทำให้เขาต้องใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกไปเดินข้างนอก เพราะเขามีประวัติเป็นโรคหอบหืด และเขายังได้ถ่ายให้ดูถึงสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นควัน ซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่หมอก แต่เป็นควันที่สะสมตัวอยู่ตลอดทั้งวัน เขายังได้บอกอีกว่าเขามีเครื่องฟอกอากาศสองเครื่องในห้อง ซึ่งเครื่องฟอกอากาศก็แสดงให้เห็นว่าคุณภาพอากาศในห้องนั้นดีขึ้น แต่เมื่อเปิดประตูระเบียงออกไปไม่ถึง ห้า นาที คุณภาพอากาศก็แย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าอากาศข้างนอกนั้นย่ำแย่ขนาดไหน นอกจากนี้เขายังได้กล่าวถึงเหตุผลที่เขาไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ เพราะเขาคิดว่าคุณภาพอากาศที่นั่นก็แย่กว่าที่พัทยา และเขาก็ยังได้กล่าวถึงเรื่องที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า อาจจะมีโรงงานที่กำลังเผาขยะเพิ่มในช่วงนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงขึ้น ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็จะคอยติดตามสถานการณ์เรื่องนี้ต่อไป พีทยังได้เล่าถึงเป้าหมายในการลดน้ำหนักของเขาในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำได้เกือบจะตามเป้าแล้ว แต่ด้วยคุณภาพอากาศที่ไม่ดีทำให้เขาไม่ได้ออกไปเดินเล่น ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเขาต้องใส่หน้ากากอนามัยออกไปเดิน เพื่อที่จะได้ทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สุดท้ายพีทได้บอกว่าในอนาคต ถ้าเขาจะยังอยู่ที่ประเทศไทยต่อไปอีก สิบถึงยี่สิบลบสามสิบ ปี เขาก็คงต้องมองหาที่ที่มีอากาศดีกว่านี้ ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่าที่ไหนจะดีกว่ากัน และเขาก็ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าปัญหานี้เป็นเรื่องที่เขาต้องศึกษาและวางแผนต่อไป มาฟังความคิดเห็นจากท่านอื่นๆกันนะคะ หลังจากวิดีโอเผยแพร่ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งแต่ละความคิดเห็นนั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มาดูกันค่ะ ว่าเพื่อนๆแต่ละท่านมีมุมมองอย่างไรบ้าง เริ่มจากความเห็นหนึ่งที่บอกว่า ที่แคนาดาบ้านฉันก็มีไฟป่าในเดือนสิงหาคมเหมือนกัน ซึ่งมันก็แย่มากๆ แต่ฉันก็แค่หนีไปอยู่ที่อื่นที่ไม่มีควัน มันไม่คุ้มหรอกที่จะอยู่ตรงนั้น มันเหมือนกับการสูบบุหรี่วันละห้าซองกลับไปอเมริกาหรือไปอาร์เจนตินาสามเดือน แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า ก็เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจ ต่อด้วยความเห็นที่ให้ข้อมูลว่า พีทฉันว่าคุณน่าจะหมายถึงเกาะล้านหรือเกาะสีชังไม่ใช่เกาะช้าง เพราะเราไม่สามารถมองเห็นเกาะช้างจากที่นี่ได้นะ ก็เป็นการแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง จากนั้นมีความเห็นที่แนะนำว่า เพื่อนจากที่ดูแล้วคุณไม่น่าจะใช่พวกชอบเที่ยวผู้หญิง และมีแฟนดีๆแล้ว คุณน่าจะลองไปทางใต้นะ ฉันกับแฟนย้ายมาอยู่หัวหินแล้ว แต่ก็แย่เหมือนกัน เราเลยกำลังมองหาทางใต้ต่อหลังจากที่สัญญาหมด ก็เป็นการแนะนำที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่แสดงความเห็นใจว่า สวัสดีพีท ขอบคุณที่พูดถึงปัญหานี้ และกระตุ้นให้ผู้คนตระหนัก ฉันอยู่ในจอมเทียนมาสองปีแล้ว ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณดีเลย เพราะฉันก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง และการต้องติดอยู่ในห้องมันไม่ใช่เรื่องสนุกเลย แถมฉันยังมีปัญหาเรื่องหัวใจ ซึ่งมันก็ได้รับผลกระทบจากอากาศไม่ดีแบบนี้ ฉันกำลังมองหาทางเลือกอื่นในระยะยาว ก็เป็นการแสดงความเห็นอกเห็นใจ จากนั้นก็มีความเห็นที่บอกว่า ฉันอยู่ในเชียงใหม่ตอนนี้ ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีนะ มองเห็นภูเขาได้ไกล สามสิบ กิโลเมตร ฉันไม่เคยได้ยินคนไทยหรือคนต่างชาติในพื้นที่บ่นเรื่องอากาศเลย นอกจากคนใน YouTube หรือคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ มันมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่ไม่เคยถูกพูดถึง ดีแล้วที่คุณไม่ได้อยู่ในไทยเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ที่มลภาวะมันแย่กว่านี้มากแล้ว คุณอยากรู้จริงๆ เหรอว่ากลิ่นแปลกๆในอากาศนั้นมันคืออะไร พีทจะยังอยู่ต่อหรือจะจากไปกันแน่ ก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจ และมีคำถามชวนคิด แล้วก็มีความเห็นที่แนะนำว่า ทางใต้ของไทยดีเลย ก็เป็นการแนะนำแบบสั้นๆ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า สวัสดีพีท ฉันก็มีปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศเหมือนกัน ฉันชอบอยู่ในแถวจอมเทียนนะ แต่ควันมันแย่มากจริงๆ ในช่วง สองสาม เดือนนี้ยิ่งลงไปทางใต้อากาศ ก็จะดีขึ้น ฉันกำลังคิดว่าจะย้ายไปกระบี่ปีหน้า แต่ถ้ามีเงิน ฉันก็คงจะไปเที่ยวตามเกาะต่างๆในช่วงฤดูเผาไปเลย ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์และให้คำแนะนำ แล้วก็มีความเห็นที่ถามว่า ความสูงของอพาร์ตเมนต์ของคุณมีผลอะไรไหม เพราะว่าเอเจนต์อสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพมหานคร มักจะบอกให้เลือกอยู่ชั้นบนๆเพื่อหลีกเลี่ยงมลพิษทางถนน แต่ดูเหมือนควันมันจะคลุมตึกสูงๆพวกนั้นหมดแล้ว ก็เป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ดราม่า ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นสั้นๆ จากนั้นมีความเห็นที่บอกว่า ใช่ ฉันเข้าใจเลย ฉันกับภรรยาเคยอยู่ที่เชียงใหม่ ห้า ปี และมีบางวันที่ไปไหนไม่ได้เลย ตอนนี้เรากลับมาอยู่อเมริกาแล้ว เราจะไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดในช่วงที่อากาศดีๆ สามถึงห้า เดือน แต่เราก็อยากจะย้ายกลับไปถาวรเหมือนกัน เพราะงั้นเราก็จะไปลองอยู่ที่นั่นจริงๆ อีกครั้งช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมปีนี้ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า พวกเขาไม่ได้เผาไร่อ้อย แต่พวกเขากำลังเผาอ้อยเพื่อให้เก็บเกี่ยวได้ง่ายขึ้น ก็เป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุของปัญหา แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า มันคือการไปคลินิก เพราะดื่มเหล้าและไม่ได้ป้องกันไง ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบกวนๆ จากนั้นมีความเห็นที่แนะนำว่า ลองออกกำลังกายในยิมแทนการออกกำลังกายข้างนอก ในวันที่คุณภาพอากาศไม่ดี มันไม่คุ้มที่จะออกไปข้างนอกหรอก ก็เป็นคำแนะนำที่ดี แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ปัญหาช่องว่างด้านภาษาเป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลย ก็เป็นการชี้ประเด็นที่สำคัญ จากนั้นมีความเห็นที่กล่าวว่า ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานคร แย่มากจริงๆ แต่เขาก็เปิดให้ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ฟรี เพื่อลดปริมาณรถบนถนนมันส่งผลกระทบต่อคอของฉัน และทำให้ตาแห้งและระคายเคืองการกลับมาครั้งหน้า ฉันอยากจะลองไปอยู่ทางใต้ และดูว่าอากาศสภาพอากาศและแมลงจะทนได้ไหม ฉันก็อยากไปเชียงใหม่นะ แต่ถ้ามันแย่ขนาดนั้น ฉันก็คงแค่ไปเที่ยวในช่วงเดือนที่อากาศดีๆดีกว่า ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ไม่ใช่เรื่องคุณภาพอากาศ แต่เป็นเสียงนกกาเหว่าต่างหาก ถ้าโชคไม่ดีมีนกไปทำรังใกล้บ้านคุณ คุณก็ไม่ต้องหวังจะได้นอน เพราะมันจะส่งเสียงดังแหลมๆ เป็นระยะระยะเหมือนนาฬิกาปลุก ก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจและตลกดี จากนั้นก็มีความเห็นที่หวังว่า หวังว่ามันจะดีขึ้นภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะ แต่ฉันก็จำได้ว่าเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม มันแย่ขนาดไหน เราต้องไปที่ที่มีลมทะเลพัด เอาสิ่งแย่ๆพวกนี้ออกไป ก็เป็นการแสดงความหวังและให้กำลังใจ แล้วก็มีความเห็นที่แนะนำเรื่องหน้ากากว่า คุณต้องใส่หน้ากาก สองจุดห้า ที่สามารถกรองอากาศได้นะ ก็เป็นคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า มีคนดูแค่ไม่กี่ร้อยเอง ใช่คุณควรจะไปจากที่ที่มันแย่ๆแบบนั้น ก็เป็นการแสดงความเห็นแบบตรงไปตรงมา และอาจจะกวนๆนิดหน่อย จากนั้นก็มีความเห็นที่บอกว่า ฉันอยากย้ายไปพัทยาเพื่อที่จะได้เล่น ดี เอ็น กับคุณ ก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจ และอาจจะทำให้พีประหลาดใจ แล้วก็มีความเห็นที่แนะนำให้ย้ายไปที่อื่นว่า ย้ายไปมาเลเซียหรือบอร์เนียวดีกว่า ก็เป็นคำแนะนำที่เป็นทางเลือก จากนั้นก็มีความเห็นที่เห็นใจว่า ฉันเห็นใจทุกคนที่ต้องเจอกับควันพิษตอนนี้ และมันอาจจะแย่ลงกว่าเดิมอย่างที่คุณบอก ทำไมไม่ลองไปกระบี่เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ในระหว่างที่รอให้อากาศทางเหนือดีขึ้นล่ะ ก็เป็นการแนะนำที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่แสดงความกังวลว่า ฉันกังวลเรื่องผลกระทบของควัน หลังจากที่ฉันได้ยินเรื่องฤดูเผา ฉันไม่ชอบกลิ่นควันเลย ฉันลองหาข้อมูลดูแล้ว อายุขัยเฉลี่ยของคนไทยและคนอเมริกันก็เท่ากันที่ เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งฉันก็แปลกใจเหมือนกัน ฉันมีเครื่องพ่นยาแบบพกพาฉันตั้งใจว่าจะใช้มันบนเครื่องบินหรือที่สนามบินตอนที่ไปถึง หวังว่าเสียงของคุณจะดีขึ้นนะ และขอให้คุณเจอวันที่อากาศดีๆ ก็เป็นการแสดงความเป็นห่วงเป็นใย จากนั้นก็มีความเห็นที่ตั้งคำถามว่า ทำไมต้องเผาไร่อ้อยนะ ฉันว่ามันเป็นวิธีที่ถูกที่สุดในการเก็บเกี่ยว และไม่ต้องเก็บอะไรไว้ ก็เป็นการตั้งคำถามที่น่าคิด แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ฉันเคยอยู่ที่เชียงใหม่ สองปีปีที่แล้วฉันหนีไปอยู่เกาะทางใต้ และเวียดนาม ปีนี้ฉันก็คิดจะทำแบบนั้นอีก มันแย่มากๆเลย เมื่อปีที่แล้วแถมยังร้อนเป็นประวัติการณ์ด้วย โชคดีที่ฉันสามารถไปเที่ยวได้ในช่วงที่อากาศแย่ๆ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่แนะนำเรื่องการออกกำลังกายว่า วิดีโอดีมากอากาศดูแย่จริงๆสำหรับเรื่องออกกำลังกายลองขึ้นบันไดในคอนโดดูไหม ถ้ามีชั้นเยอะพอนะ ก็เป็นคำแนะนำที่ดี แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ไม่ใช่แค่ฤดูเผาในประเทศไทยหรอกนะ ที่กรุงเทพมหานคร มันเป็นทุกวันแค่บางวันมันแย่กว่าวันอื่น ก็เป็นการชี้ให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวัน แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า นั่นแหละคือเหตุผลที่ไม่ควรย้ายไปประเทศไทย ใครที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ ก็คงจะอยู่ไม่ดีแน่ๆ แถมยังอาจจะส่งผลกระทบต่อคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอีกด้วย ก็เป็นข้อคิดที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ที่หัวหินคุณภาพอากาศดีมากๆ ก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยู่ใหม่ จากนั้นก็มีความเห็นที่บอกว่า ฉันกำลังจะไปพัทยา แต่ฉันคิดว่าฉันจะเลื่อนไปช่วงปลายปี ก็เป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีความเห็นที่แนะนำให้เช็คเครื่องกรองอากาศว่า คุณได้ลองเช็คแผ่นกรองของเครื่องฟอกอากาศ หรือยัง บางทีคนอาจจะลืมแกะพลาสติกออก ก็เป็นการแนะนำที่อาจจะมีประโยชน์ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ฉันอาศัยอยู่ใกล้หาดใหญ่ ทางใต้ของประเทศไทย คุณภาพอากาศที่นั่นดีมาก เมื่อเทียบกับมาตรฐานไทย ตลอดทั้งปี แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณเท่าไหร่ เพราะที่นี่ไม่ค่อยต้อนรับชาวตะวันตก มีคนพูดภาษาอังกฤษน้อยมาก แทบจะไม่มีชาวต่างชาติ หรือร้านอาหารตะวันตกเลย แล้วภาษามลายูเป็นภาษาที่ใช้กัน ไม่ใช่ภาษาไทยแถมยังไม่มีบาร์หรือผู้หญิงให้เห็นด้วย ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม และวัฒนธรรมก็แตกต่างจากที่อื่นในประเทศไทยมาก ฉันคิดว่าคุณคงจะเกลียดที่นี่แน่ๆ เหมือนกับที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เกลียด สำหรับคุณเกาะสมุย หรือภูเก็ต อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า สำหรับพวกเราชาวมุสลิมหาดใหญ่ดีมาก เพราะเราหาอาหารฮาลาลและมัสยิดได้ง่าย และยังมีคนที่พูดภาษาอาหรับได้ เพราะพวกเขาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยอาหรับ เรามีชุมชนที่ยอดเยี่ยมในหาดใหญ่ ปัตตานี และยะลา ก็เป็นการแชร์ข้อมูลและมุมมองที่น่าสนใจ จากนั้นก็มีความเห็นที่บอกว่า มันแย่จริงๆ และเริ่มเร็วกว่าทุกปี ถ้าฉันอยู่ที่นั่นฉันคงต้องหนีไปอยู่ที่มาเลเซีย หรือบาหลี หรือกลับอเมริกาไปเลยสัก สองสาม เดือน ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจ และความเห็นสุดท้ายก็คือ คุณกำลังมองออกจากคอนโดของคุณไปที่เกาะชอง ฉันว่าคุณน่าจะหมายถึงเกาะช้าง แต่คุณไม่สามารถมองเห็นเกาะนั้นจากพัทยาได้นะ นั่นมันเป็นเกาะที่อยู่ใกล้จันทบุรี ทางใต้และตะวันออกของพัทยาสิ่งที่คุณหมายถึงน่าจะเป็นเกาะล้าน ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ใกล้พัทยามากที่สุด แล้วก็คุณภาพอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทย คือที่เกาะสมุยนะ ก็เป็นการแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากได้ฟังความคิดเห็นที่หลากหลายแล้ว เพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพอากาศในประเทศไทย แล้วเพื่อนๆคิดว่าเราควรที่จะทำอย่างไร เพื่อที่จะลดปัญหามลพิษทางอากาศ หรือมีวิธีที่จะดูแลตัวเองในช่วงที่อากาศไม่ดีแบบนี้อย่างไรบ้าง มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Peace on Retreat เพื่อชมเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆกันด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ